ฮัลโหลเยสวัสดีครับอ่ะวันนี้ก็จะมา สอนวิธีการเปิดเซิร์ฟ Bukkit นะฮะอ่ะก็สำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดห้า นะ เออบ่อยใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็อย่างแรกนะ Google เลยนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ Google นะ ถ้าเราไม่มี Google เราก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับอ่าเปิดขึ้นมานะฮะอ่า นะครับเมื่อเปิดขึ้นมาเสร็จนะฮะให้พิมพ์ว่า CraftBukkit หนึ่งจุดเจ็ดจุดห้านะฮะ เขียนว่า CraftBukkit หนึ่งจุดเจ็ดจุดห้าไป ไปนะฮะก็โอเคเดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวขอดูไมค์แบบนึง โอเคปรับไปที่สิบแล้ว โอเคนะครับ อ่ะ ขั้นแรกละไปที่อ้าว เฮ้ย อะไรกันเนี่ย โอเค เขียนว่า CraftBukkit นะฮะ CraftBukkit หนึ่งจุดเจ็ดจุดห้า กดเข้าไป นะฮะ แล้วเราก็จะเจอ CraftBukkit อยู่ตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไป นะฮะ เห็นตัวนี้ใช่ไหมก็กดโหลดไปเลยนะฮะ ก็ เอ่อโหลดมาแล้วยัง โอเค โหลดมาแล้วนะครับ ก็โอเค เรามาเลยดีกว่า มาโหลดมาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการโหลดมาก่อนนะฮะ นะครับ แล้วก็ อ่ะ ให้สร้างโฟลเดอร์มาเลยนะฮะ สร้างโฟลเดอร์สักโฟลเดอร์หนึ่งนะ โฟลเดอร์อะไรก็ได้ โฟลเดอร์ชื่ออะไรก็ได้นะฮะ ก็แต่ทำไมมันช้าจังเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราอ้า โอเคนะเมื่อกี้เป็นเหมือนเดิม เมื่อกี้เป็นนิดนึงนะ อ่ะ กดที่ขวา เดี๋ยวรอแป๊บนึงมัน คอม อ่ะ กด new นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการสร้างโฟลเดอร์ อ่ะ new folder นะฮะ อ่ะ ตั้งชื่อ ตั้งชื่อนะครับ จะ โอ้ยอีกแล้ว โอ้ยเดี๋ยวนี้คอมเป็นไรไม่รู้นะ rename นะครับ เราตั้งเลยนะฮะ อะไรก็ได้นะครับ ไอ อ่า โอเคนะครับ สมมติเอาชื่อนี้ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งดิ โอเคนะครับ สมมติ เอ็ม ซี เอ็ม ซี อะไรก็ได้ เอ้า ขึ้นมาอะไรตอนเนี้ย สี อะไร ก็ได้ โอ้ย โอเคนะก็เอานี้เข้ามา ไป นะครับ แล้วเสร็จแล้วนะฮะ กดคลิกขวาตรงนี้ rename นะครับให้เหลือแค่CraftBukkit นะฮะ อ่าเสร็จแล้วกดคลิกขวา new text document นะครับอ่ะกดเข้าไป นะฮะแล้วอันนี้เราจะใส่ไว้ใต้ description description นะฮะ ก็คือโค้ด Win เจ็ด สามสอง กับโค้ด Win เจ็ด หกสิบสี่ นะครับ ก็สำหรับใครที่เป็น หกสิบสี่ นะฮะ สำหรับใครที่เป็น หกสิบสี่ เราใช้โค้ด หกสิบสี่ ไม่ได้นะครับแนะนำให้ลอง สามสิบสอง นะฮะ แต่โค้ด สามสิบสอง ก็ใช้ สามสิบสอง ไปนะครับอ๋อปิดทำไม นะวิธีการดูนะครับก็วิธีการดูนะฮะก็ กดที่ขวาที่คอมพิวเตอร์แล้วไปที่ property หรือว่า start แล้วคลิกขวาคอมพิวเตอร์ property นะฮะ แล้วก็หรือว่าอย่างนี้กดเข้าไปแล้ว system property อ่ะกดเข้าไปนะฮะอ่ะ แล้วเราก็มาดูตรง system type นะฮะ มันจะมี สามสิบสอง bit operating system นะครับกับ หกสิบสี่ bit operating system ก็ใครที่เป็น สามสิบ หกสิบสี่ ก็ใช้โค้ดของ หกสิบสี่ สามสิบสอง ก็ใช้โค้ดของ สามสิบสอง นะฮะ กดเข้าไป อ่าเดี๋ยวนะ โอเคนะครับ ก็อ่ะแล้วก็ก๊อปโค้ดไอ้ตัวนี้มาเลยนะฮะ นะครับ ก็เมื่อเสร็จแล้วนะฮะ ก็กดไฟล์ save as แล้วเขียนว่า run dot bat นะครับ อันนี้เขียนว่าอะไรก็ได้นะ แต่ต้องลงท้ายด้วย dot bat นะฮะ เท่านั้นนะ แต่อันนี้ อ่าเราจะเขียนว่า run server dot bat นะแล้วก็กด save ตัวนี้ก็กด delete ทิ้งไปนะฮะ ก็เสร็จแล้วกด run นะฮะ เราทำการรอ โอเคนะขั้นตอนนี้จะนานนิดนึงนะฮะ ก็แนะนำนะ ถ้าอยากให้มันเร็วเข้า Minecraft นะฮะ แต่ไม่ต้อง อะไรมากหรอกนะครับ อืม นะ เดี๋ยวเราจะลองใส่ปลั๊กอินดูสักปลั๊กอินหนึ่งนะฮะ ก็อ่ะลองมาลองดู นี่นะปลั๊กอินนี้ อ่า เดี๋ยวเรารอนะ อ่า เนี่ย เออ ลงฮะต้องลง Hamachi ด้วยนะครับ ก็ลืมลืมอ่ะโอเคฮะ ให้เขียนว่า ฮา Hamachi นะฮะ เขียน Hamachi แล้วนะครับ อันนี้อย่าไปเอานะฮะ เห็นใช่ไหมตรงนี้นะครับ ไฟล์ฮิปโปนะครับ โหลดตัวนี้นะฮะ อย่าไปโหลดอันอื่นนะครับ โอเคนะอ่าแล้วก็โหลด Hamachi ขึ้นมานะ อ่าเปิดขึ้นมานะ copy อันนี้ว่ากดที่ขวาแล้ว copy ไอ พี วี สี่ นะฮะ ฮะเดี๋ยวไอตัว ไอตัวนี้เราจะใส่ไว้ใต้ description นะไอตัว ไอตัวห้อง เอ็ม ซี พันสองร้อยสิบสี่เดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้ description นะ เจ้าของก็คือ เอส บี เอส ไอ เนี่ยนะคนล่างนะ โอเคเมื่อเสร็จแล้วนะให้ทำการเขียน stop นะฮะอ่า stop เสร็จนะครับ แนะนำให้เขียน stop นะฮะถ้ามันไม่เขียนเรากดปิดไปอย่างนั้นนะมันจะไม่ได้นะมันมันจะไม่เซฟเปิดนะ ก็อันนี้นะจะ เห็นว่าเซิร์ฟเวอร์นะครับมันจะเขียน property อยู่ข้างหลังนะครับบางทีมันจะไม่เป็นนะครับให้กดที่ขวาแล้ว edit with notepad บวกบวกนะฮะ ก็ ลงก็เขียนว่า notepad บวกบวกนะฮะก็เขียนไป นะครับก็กดไปเลยนะ ก็ ก็กด notepad บวกเปล่า notepad บวกบวก download นะฮะ อ่าเดี๋ยวจะใส่ใต้ description เหมือนกันนะฮะ ก็เมื่อเปิดเสร็จนะครับอันนี้สำคัญที่สุดคือ online mode นะฮะอันนี้สำหรับ ไอ ดี แท้นะฮะ ใครที่อยากเปิดเซิร์ฟ ไอ ดี แท้ก็ true นะฮะ ก็ปรับเป็น false ก็ได้นะครับ นี่นะฮะ false แล้วค่อยไปเป็น true ดีกว่านะฮะ ก็ไม่เป็นไร แต่แนะนำนะทุกคนน่าจะต้องปรับเป็น false นะฮะแต่ขอปรับเป็น true ดีกว่านะครับ เพื่อความ อ่ะตัวนี้ก็ Max Player นะฮะอ้าว Max Player Max Player นะครับเอ้ยแป๊บหนึ่งฮะ อ่า เดี๋ยวขอเข้าใหม่ อ่ะ Max Player ก็ เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ก็โอเค อ่าต่อไปนะวันที่สามสิบสามนะครับชื่อเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ก็ เอ็ม ซี อะไร อ่ะอ่าอะไร ก็จะได้ นะก็โอเค อ่านี่ก็ อ่า โอเคเดี๋ยวเรามาดู เซิร์ฟเวอร์ port ยังไม่ต้องปรับนะ โอเคเซิร์ฟเวอร์ ไอ พี นะครับเอามาจาก Hamachi นะฮะ ก็ ที่เรา copy ไปเมื่อกี้นะครับหรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะแต่ต้องจำไอตัวนี้ จำตัวเปิดพอร์ต ไอ วี บี สี่ ให้ได้นะฮะแล้วก็ไปเขียนอะไรไหมคะนะจะแนะนำให้เขียนดีกว่า นะฮะนอกนั้นก็ อืม ไม่มีอะไรแล้วแหละนะไอตัวนี้อย่าลืมนะ ถ้าปรับเป็น false เล่นไม่ได้เลยนะแล้วมาให้ ไอ ดี แท้นะอยากให้เล่นเฉพาะ ไอ ดี แท้ก็ปรับเป็น true นะฮะแต่ขอเตือนนะครับ ไอ ดี ผี ไอ ดี เถื่อนเล่น true ไม่ได้นะครับต้องเล่นเป็น false นะฮะก็ ให้ปรับเป็น false นะฮะห้ามปรับ true นะครับอ่ะ นะปรับเป็น false อย่างนี้นะครับ ก็ นะครับโอเคแล้วก็เซฟไปนะฮะ แล้วก็ทำการรันอ๋อเดี๋ยวใส่ plugin ก่อนนะครับอืม อ่าใส่ plugin ถ้าอยากให้พื้นมันแฟลต แบบ แบบเรียบๆใช่ไหมฮะก็เปลี่ยนตรง world ตรงเนี้ยนะครับ เปลี่ยน world ตรงเนี้ยเป็นให้เป็นเป็นพื้นแฟลตนะฮะ ก็ ก็ก็แค่สร้าง world ในซิงเกิลนะครับแล้วเอาเออในซิงเกิลเนี่ย สมมติยกตัวอย่างสัก world หนึ่งนะฮะ สมมติ world ในซิงเกิลใช่ไหมใน S A V A S นะครับ สมมติสัก world หนึ่งก็คือ world นี้นะแล้วก็ ลองเอามาก็ให้ปรับเปลี่ยนเป็น world นะฮะ เปลี่ยนเป็น world เราเห็น world ตัวนี้นะครับก็ทำการ delete แล้วก็ใส่ world ตัวนี้เข้าไป นะ โอเคแล้วก็ปิดอ่าต่อไป plugin นะฮะ plugin ก็ ใช้ อ่าเดี๋ยวเราลอง plugin นี้ดู นะฮะอันนี้ทำการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครทำไม่เป็นเดี๋ยวจะสอนในคลิปหน้านะฮะเมื่อเสร็จแล้วก็ run ทำการ run เซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็เข้า Minecraft อ่า ไอ ดี แท็ก อ่าทำนะทำชื่อตัว โอเคไปไป เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะ ค่อนข้างจะนานนิดนึงนะครับก็รอหน่อย โอเค อ่าต้องเป็นหนึ่งจุด เจ็ดจุดห้าเท่านั้นนะครับถึงจะเล่นได้นะ ก็ โอเค ก็สามารถพิมพ์อะไรก็ได้นะ อ่ะก็สมมติ ฮัลโหลก็มันก็จะขึ้นฮัลโหลตรงนี้นะ โอเคนะฮะก็ เรียบร้อยนะครับใส่ ไอ พี เซิร์ฟเวอร์ของเราไปเลยนะฮะ อันนี้มันมีแต่เซิร์ฟอื่นนะก็ไม่ต้องไปสนใจนะฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับเลื่อนลงมา เฮ้ย อันนี้ก็ไม่ต้องไปสนนะครับมันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะภาษาไทยนะครับมันจะแปลกๆนิดนึงนะแนะนำอย่าไปเขียนภาษาไทย อันนี้ปรับเป็น ไอ ดี แท้นะ อ่าแล้วก็รอ อันนี้เฉพาะ ไอ ดี แท้นะ นี่เอาอาจจะ อ๋อนี่ลืมไปว่าสร้าง world ไว้ใช่ไหมฮะ ก็มันจะเกิดนะ นี่มันอยู่ที่วิลเลจเจอร์ นี่นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับก็เปิดเซิร์ฟแล้วนะ ก็กดแท็บเพื่อเป็นการดูรายชื่อนะฮะ อันนี้ก็ ครีเอทีฟได้ไงเนี่ย นะก็ทำการ โอ พี ด้วยนะครับ โอ พี ยู ซี อ่าแล้วก็ game mode นะฮะ เกม หนึ่งเรียบร้อย นะฮะเห็นไหมยศยศก็ นับเปลี่ยนยศก็เขียนเมนูแอดนะฮะ เมนู แอด อ่า owner แอด player อ่า โอเคเป็น owner แล้วนะครับ นี่ นะฮะแต่แอดมินดีที่สุดนะครับอ่ะ ดูนะฮะ แอดมินรักประเทศไทยนะฮะ โอเคแล้วมันก็จะมี staff staff อันนี้ ผมตั้งเองนะเอาไม่มี วี ไอ พี นี่ วี ไอ พี นะ แล้วก็ super ใช่ไหม super อ่า นี่ก็โอเคฮะก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีบ๊ายบาย อ่าเย่ นี่ก็ skin ใหม่นะโอเคบ๊ายบายเย่